สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Trip Trick ดี ที ไอ by จานนท์วันนี้ผมจะพาไปชมเทคนิคการซ่อนและแสดงผลชิ้นส่วนในห้อง Assembly กันครับ Hide and Show นะฮะ วิธีการซ่อนชิ้นส่วนก่อนผมคลิกไปที่ชื่อชิ้นส่วนใน Feature Manager แล้วไปที่เมนูบาร์คอลัมน์ Edit ลงมาที่หัวข้อ Hide แล้วเลือกหัวข้อ Current Display State ซ่อนสำหรับ Display State ปัจจุบันนี้นะครับ พอคลิกเลือกไปแล้วชิ้นส่วนก็จะซ่อนไป จากนั้นไปดูที่ Feature Manager จะพบว่า Feature Component เนี้ยนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันใส ๆ นั่นคือชิ้นส่วนถูกซ่อนไปแล้วนะครับ จะเอากลับมาโชว์ผมคลิกเลือกไว้แล้วไปที่ Edit ลงมาที่หัวข้อ Show เลือกเป็น Current Display State แสดงผลสำหรับ Display นี้นะฮะ เลือกปุ๊บคลิกที่ว่างปลดการทำงานก็จะเห็นว่ามันโชว์กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีพื้นฐานมาก ๆ ไปดูเทคนิคการทำงานถัดไปนะฮะ ใน Feature Manager Design Tree แท็บแรก ด้านหลังเนี่ยจะมีลูกศรเรียกว่า Show Display Pane พอคลิกลูกศรแล้ว Display Pane จะแสดงผลออกมาให้เห็น ในคอลัมน์แรกครับเป็นสัญลักษณ์ Hide Show ซ่อนกับแสดงผลนะครับ ผมไปคลิกที่ไอคอนข้างหลังชื่อ Component ตัวที่จะซ่อน ไอคอนตัวนี้จะเปลี่ยนสีเป็นใส ๆ และชิ้นส่วนจะซ่อนลงไป คลิกซ้ำเป็นการยกเลิกชิ้นส่วนจะแสดงผลกลับมาโชว์กลับมานะครับ หลาย ๆ ชิ้นส่วนเราสามารถคลิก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 เลือก ซ่อนแบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็เลือกหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ไปใช้คำสั่งในทางลัดตรงนี้ Show Component เพื่อแสดงผลกลับมาทีเดียว คลิกตัวเดียวแล้วเลือกไอคอนทางลัดใน Context Toolbar Hide Component ก็ซ่อนนะครับ นี่เมื่อกี้เลือกหลายตัวนะ คลิกเลือกตัวเดียว เลือก Hide Component ก็ซ่อนนะฮะลากครอบปั๊บหลาย ๆ ตัว ทีนี้ลากครอบครั้งนี้ไม่โชว์ Context Toolbar ใกล้ๆเมาส์ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นการคลิกขวาครับ และเลือกหัวข้อ Show แบบนี้แทน อ่า คลิกที่ว่าง โดยปกติแล้วเลือกหลาย ๆ ตัวไว้นะฮะ ด้วยการกด Control หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้พอปล่อย Control เนี่ยไม่ขยับเมาส์ Context Toolbar จะโชว์ขึ้นมาให้ใช้ และเช่นเดียวกันผมกด Control หนึ่ง สอง สาม สี่ ปล่อย Control เลือกโชว์จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หากไม่ได้ใช้วิธีการ Control ไปลากครอบเอาอาจจะใช้วิธีการคลิกขวาแทนนะครับ ที่ตัวโมเดลใน Graphic Area ก็สามารถคลิกแล้วเลือกไอคอน Hide Component นะครับ ทีนี้ปัญหาคือพอซ่อนไปแล้ว ชิ้นส่วนจะไปจิ้มเลือกเนี่ยไม่ติดแล้ว ไม่มีนะนะครับ ต้องไปใช้ซ้ายมือนี่แทนคลิกแล้วเลือก Show Component นี่นะครับ แสดงผลกลับมาก็สังเกตจากไอคอนที่มันใสๆอยู่ เทคนิคถัดไปในการซ่อนและแสดงผลชิ้นส่วนของผมคือวิธีการเข้าไปใน Component Property ในกรณีเราต้องการปรับแต่งอะไรบางอย่างใน Component Property เราคลิกไปที่ไอคอนแล้วเข้า Component Property ตรงนี้นะฮะ พอเข้าไปแล้วหากมีการปรับแต่งสิ่งเหล่านี้ในนี้นะครับ ไปเรียบร้อยแล้วต้องการซ่อนชิ้นส่วนในอนาคตด้วย ผมไปติ๊กตรง Hide Component นี้เพิ่ม แล้วตอบโอเค ชิ้นส่วนนั้นๆก็จะซ่อนลงไป นะครับ เอากลับมาโชว์เราก็กลับไปที่ Component Property เมื่อกี้นะฮะ ติ๊กออกครับ ตอบโอเค กลับมาโชว์ตามปกติแล้ว วิธีการอื่นๆอาจจะง่ายกว่านี้นะฮะ ใช้ในกรณีที่มีการปรับแต่งใน Component Property อื่นๆไปด้วย สามารถซ่อนไปด้วยเลยพร้อมกันได้นะครับ ผมคลิกลูกศรเก็บ Display Pane กลับเข้าไปก่อน Hide Display Pane ไปก่อนนะฮะ จากนั้นลองเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ครับ ครั้งนี้ผมกดปุ่ม Tab ที่คีย์บอร์ดนะครับ ค้างเอาไว้ ฝั่งซ้ายมือซ้ายมือของคีย์บอร์ดครับ ปุ่ม Tab ค้างแล้วเมื่อขยับเคอร์เซอร์เมาส์เรานะฮะ ผ่านชิ้นส่วนใดก็ตาม ชิ้นส่วนนั้นจะซ่อนลงไปทันที วิธีการนี้ง่ายมากๆนะครับ จะเอาชิ้นส่วนเหล่านั้นกลับมาโชว์ ผมกดปุ่ม Shift และปุ่ม Tab ไปพร้อมๆกันค้างเอาไว้ จากนั้นผมขยับเมาส์ ผ่านตำแหน่งเดิมที่มีตัวงานที่ถูกซ่อนเอาไว้เหล่านั้น โปรแกรมจะแสดงผลชิ้นส่วนเหล่านั้นกลับมาให้ในทันทีเช่นกันนะครับอ่า ลองใหม่นะ ผมกดปุ่มแท็บค้างเอาไว้ ขยับเมาส์ผ่านชิ้นส่วนไปหลายๆชิ้น ในกรณีที่ทำงานค้างไว้แล้วบังเอิญว่ามีการซ่อนเนี่ยชิ้นส่วนไปเยอะเลย แล้วไม่รู้ด้วยอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ต้องการเอากลับมาโชว์แค่บางชิ้นแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ให้กด Control ค้างเอาไว้ กดปุ่ม Shift ค้างเอาไว้ และกดปุ่ม Tab ค้างเอาไว้ สาม ปุ่มเลยนะครับ Control Shift Tab พอค้างแล้วจะเห็นว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นเนี่ย มันแสดงผลออกมาในลักษณะ เป็นไฮไลท์ทำเลนนะฮะ จางๆครับ โปร่งแสง ชิ้นไหนที่พี่ต้องการให้มันกลับมาโชว์ เราต้องการให้กลับมาโชว์ชิ้นเดียวเราคลิกชิ้นนั้น นะฮะ จะเห็นว่าชิ้นส่วนกลับมาโชว์แล้ว ผมคลิกชิ้นที่ต้องการให้กลับมาโชว์ เราเลือกเป็นชิ้นๆได้เลยครับ พอปล่อยปุ่มทั้งสามปุ่มออกจาก คีย์บอร์ดแล้วก็จะเห็นว่า ชิ้นส่วนโชว์เฉพาะส่วนที่มันกลับมา ส่วนที่มัน transparency อยู่เมื่อกี้ โปร่งแสงอยู่เมื่อกี้ ก็จะซ่อนกลับลงไป นะฮะ ทีนี้พอมีชิ้นส่วนเยอะๆครับ ต้องการให้กลับมาโชว์ ทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ผมใช้วิธีการคลิกขวาไปที่ชื่อของ assembly นะครับ แล้วลงมาคลิก double arrow ข้างล่าง เพื่อโชว์หัวข้อให้ครบก่อน เมื่อโชว์ครบแล้วจะมีหัวข้อนี้ให้เลือกแน่ๆครับ Show with Dependent หากคลิกขวาตั้งแต่ทีแรกแล้วมีให้เลือกเลยตั้งแต่หน้าแรกคลิกเลือกไปเลยครับ ถ้าไม่มีค่อยคลิก Double Arrow ข้างล่างนะฮะ Show with Dependent เลือกปุ๊บจะเห็นว่าชิ้นส่วนทุกชิ้นกลับมาทำงานตามปกติหมดเลย เอาละต่อไปผมต้องการซ่อนชิ้นส่วนหลายๆชิ้น ซ่อนชิ้นส่วนหลายๆชิ้น เมื่อกี้ใช้วิธีการแท็บค้างนะ แล้วก็ขยับเมาส์ผ่านชิ้นส่วนไป ครั้งนี้ผมต้องการเลือกชิ้นส่วนทั้งหมดเลยทุกตัวที่ซ่อนอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งมันมีหลายตัวซ้ายมือตรงนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ผมไปที่ dropdown ข้างๆ select แล้วลงมาเลือก select hidden ครับ เลือกสิ่งที่ซ่อนอยู่ณปัจจุบัน พอเลือกได้แล้วแบบนี้ผมคลิกขวาที่ว่างๆครับ แล้วเลือกหัวข้อ show ชิ้นส่วนพวกนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาให้เห็นนะฮะ ผมกด review update ทีนึงนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะฮะ ประมาณนี้ฮะ อ่ะ หากมีชิ้นส่วนซ่อนอยู่บางที่ ต้องการรู้ว่ามีหรือเปล่าซ่อนอยู่และซ่อนอยู่เหล่านั้นตรงไหนสมมุติผมซ่อนชิ้นส่วนเหล่านี้ลงไปกดปุ่มแท็บค้างปุ๊บผมขยับเมาส์ผ่านพวกนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า พวกนี้ถูกซ่อนลงไป อยากรู้ว่ามีตรงไหนที่ซ่อนอยู่บ้าง อยากเห็นเป็นรูปเป็นร่างหน้าตาขึ้นมาเลย ผมจิ้มปุ่มนี้ฮะ Show Hidden Component คลิกเลือกแล้วอยู่ในโหมด Show Hidden Component ชิ้นส่วนที่ซ่อนเท่านั้นนะฮะถึงจะโชว์ให้เห็น อยู่ในโหมดนี้หากเราไปคลิกเลือกชิ้นส่วนใดๆก็ตาม เขาจะออกจากหน้าซ่อนเนี่ยไปแสดงผลในหน้าปกติ คือหายจากหน้านี้ไปนะ ไปอยู่ในหน้าการแสดงผลปกติ อ่า บล็อก Show Hidden Component ตรงนี้นะฮะ อาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในหน้าจอลองหาดูหน่อย กดปุ่ม Exit Show Hidden โปรแกรมก็จะกลับมายังหน้าที่แสดงผลปกติ ส่วนชิ้นส่วนที่เห็นในหน้าเดิมเนี่ย ก็ยังซ่อนอยู่ครับ อ่า ชิ้นส่วนเหล่านี้กลับมาโชว์แล้วนะฮะ เอากลับมาโชว์ทุกชิ้นเหมือนเดิมผมคลิกขวาที่ชื่อ Show with Dependent ครับ เรียบร้อย เทคนิคการทำงานแบบนี้จะช่วยให้การทำงานกับ Assembly ของทุกท่านง่ายขึ้นมากๆเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันกับเทคนิคดีๆแบบนี้อีกในวิดีโอทิปทิกถัดๆไปจากเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ